ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ธรรมนัสนำทีมข้าราชการประกาศนโยบายทำสงครามกับ สินค้าเกษตรผิดกฎหมาย โอ้โห ต้องขอปรบมือนะครับ ถ้าวันนี้คุณธรรมนัสออกมาประกาศนโยบายทำสงครามกับสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย ผมก็จะเอามานำเสนอครับ ว่าท่านกำลังประกาศสงครามนะครับกับสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมาย เพราะมันเกิดประโยชน์กับประชาชน เกิดประโยชน์กับเกษตรกร เกิดประโยชน์กับคนไทยอย่างมากมาย แต่การประกาศนโยบายของท่าน ถ้าเป็นการประกาศเพียงแค่พ่นน้ำลายออกมา แล้วท่านไม่ได้ลงมือทำสิ่งนี้มันจะย้อนกลับไปหาท่าน จะเป็นคำถามกลับไปหาท่าน นะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ถ้าท่านทำจริง ประชาชนอย่างผมและผมเชื่อว่าประชาชนทั่วประเทศสนับสนุนและเอาใจช่วยท่าน ที่ผ่านมาท่านจะเป็นยังไงนะครับ โอเคว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้เมื่อท่านจะทำก็ขอให้ทำจริง ไม่ใช่ออกมาประกาศแล้วเงียบประกาศแล้วนิ่ง ประกาศแล้วเฉยแล้วไม่ได้ดำเนินการอะไร เพราะมีหลาย ๆ อย่างที่นะครับ กระทรวงของท่าน ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรที่ให้เป็นที่พอใจของประชาชน โดยเฉพาะเรื่องของที่ดินสปก.หน่วยงานสปก.ที่มีการเห็นชัดๆว่ามีข้อมูลในการทุจริตคอร์รัปชันแต่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนโดนเอาผิดเลย ตรงนี้ก็ต้องฝากท่านไว้ แต่ก็ยังที่บอกว่าในเมื่อท่านประกาศนโยบายแบบนี้ ผมก็จะเอาลงบันทึกเอาไว้ในช่องว่าท่านมีประกาศเอาไว้เมื่อนี้ แล้วระยะเวลาที่ผ่านไป ถ้าเรื่องนี้ยังไม่มีการดำเนินการ ยังไม่มีการถึงไหน ยังไม่มีอะไรคืบหน้า ผมก็จะเอาสิ่งนี้มาถามท่าน มันจะได้ลงเอาไว้เป็นหลักฐานว่าท่านเคยพูดอะไรไว้ นะครับ เคยพูดอะไรไว้ วันนี้ในเมื่อท่านขอโอกาสทำงาน อยากทำงาน ต้องการทำงานจริง อยากสร้างผลงาน เอาเลยครับ ลุยเต็มที่ประชาชนสนับสนุนครับ ธรรมนัสนำทีมข้าราชการประกาศนโยบายทำสงครามกับสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย ธรรมนัสประกาศนโยบายทำสงครามกับสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย รับลูกนายกนะครับ สั่งลุยเต็มที่ เผยยื่นดำเนินคดีไปแล้วกว่า 220 คดี รองนะครับ รองปปงหนุนเดินหน้าเอาผิดทางแพ่งให้หมดตัวผบ.หน่วยพญานาคราชชี้ เรื่องยังไม่จบเท่านี้จ่อรากอีก 9 บริษัทนำเข้า 25 มีนาคม 2567 ที่รัฐสภา ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยนะครับพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงพันเอกนะครับ พันเอกระวิรัตสัตบุตรนะครับผู้บังคับหน่วยนะครับเฉพาะกิจพญานาคราชนายบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมงนายสมชวนรัตนมังครานนท์อธิบดีกรมปศุสัตว์และนะครับพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคร่วมแถลงข่าวประกาศนโยบายทำสงครามสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายซึ่งส่งผลกระทบกับเกษตรกรและภาค การเกษตรของประเทศ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าตั้งแต่ลงพื้นที่ที่ท่าเรือแหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีพบว่ามีการลักลอบนำเข้าสินค้าชิ้นส่วนหมูเถื่อนมากับสินค้าประมงและพบความผิดมากกว่า220 คดีจากการปลอมแปลงเอกสารขอนำเข้าสินค้าประมงแต่กลับนำสินค้าประเภทเนื้อหมูจำนวน1,800,000 กิโลกรัมเนื้อวัว4 ล้านกิโลกรัมสร้างมูลค่าความเสียหาย 1,400 ล้านบาท ต่อภาคเกษตร ซึ่งทางกระทรวงเกษตรได้ไปยื่นดำเนินคดีกับบริษัทนำเข้าซึ่งพบว่ามีความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารเพิ่มขึ้น2เท่ามีมูลค่าความเสียหายเกือบ 3,000 ล้านบาท ด้านอธิบดีกรมประมงกล่าวว่าการตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านมีทั้งนักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญด้านเอกสารและผู้เชี่ยวชาญปศุสัตว์เราได้แจ้งความที่กรมสอบสวนกลางกับ3บริษัทนำเข้า คือบริษัทสิ ขันทินเทรดดิ้งจำกัดบริษัทสมายท็อปเคอินเตอร์ไพรส์จำกัดและห้างหุ้นส่วนจำกัดบริบูรณ์เทรดดิ้งพบความผิดปกติว่าบริษัทสิขันทินเทรดดิ้งจำกัดใช้ใบอนุญาตใช้ใบรับรองสุขอนามัยสัตว์ที่ได้รับรองจากประเทศบราซิลมาปลอมแปลงข้อมูลให้เป็นใบรับรองสุขภาพสัตว์น้ำยื่นขอตรวจที่ด่านชลบุรีซึ่งเมื่อตรวจสอบไปยังต้นทางได้รับการยืนยันว่าเป็นเอกสารปลอม ทั้งนี้กรมประมงได้แจ้งความต่อตำรวจสอบสวนกลางให้ดำเนินคดี4ข้อหาก็คือ 1. ความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารตามมาตรา264 2. ความผิดในความผิดฐานใช้เอกสารปลอมตามมาตรา268 3. ความผิดฐานแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ตามมาตรา157และ 4 พระราชบัญญัติพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา14ซึ่งขอให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทดังกล่าวนำข้อมูลพยานหลักฐานข้อเท็จจริงมาชี้แจงกับพนักงานสอบสวนเพื่อต่อสู้ นะครับตามขบวนการยุติธรรม ส่วนนะครับพลตำรวจตรีนะครับพลตำรวจตรีวิทยาระบุว่ามีบริษัทนำเข้า 3-5 รายนำใบรับรองสุขอนามัยสัตว์นะครับเอกสารปลอมแปลงทางกระทรวงเกษตรและกรมสอบสวนกลางยืนยันว่าใบที่มาแสดงไม่ได้ออกมาจากต้นทาง มูลเหตุจูงใจเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีและหลีกเลี่ยงการกักกันโรคที่กำลังทำการสอบสวนขยายผลไปยังกลุ่มนายทุนที่อยู่เบื้องหลังนอกจากนี้รองเลขาปปงเผยว่าเราได้รับคำสั่งให้สนับสนุนปฏิบัติการของกระทรวงเกษตรในการใช้กฎหมายนอกจากคดีอาญาความผิดทางการเงินปปงจะดำเนินคดีทางแพ่งนอกจากจะติดคุกจะหมดตัวแล้ว ด้านพันเอก ระวิรัตน์ย้ำว่านะครับเรื่องนี้ยังไม่จบเท่านี้เพราะจะมีผู้ประกอบการที่ถูกดำเนินคดีอีก9บริษัทและคดีนะครับมีมากกว่า400คดีเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่านะครับเมื่อผู้สื่อข่าว ถามว่าข้อมูลชุดนี้เป็นตัวเดียวกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI หรือไม่กำลังทำอยู่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเป็นชุดเดียวกันแต่ในส่วนของกรมประมงและหน่วยงานเฉพาะกิจพญานาคราชเราป้องกันและการนำเข้าประมงผิดกฎหมายที่นำมาขยายผลต่อทางด้านนะครับ หน่วยเฉพาะกิจพญานาคราชกล่าวว่านะครับเหตุเกิดจากวันที่ร้อยเอกธรรมนัสไปตรวจที่แหลมฉบังซึ่งในตู้คอนเทนเนอร์พบว่ามีหมูเถื่อนอยู่ข้างในทำให้กรมประมงจึงได้จัดตั้ง war room ซึ่งความผิดปกติที่เราเจอเป็นเส้นทางใหม่ของสินค้าประมงสำหรับเอกสารหลักฐานต่างๆพบว่ามีความผิดปกติเราเปิดหลักฐานชิ้นใหม่ในข้อกล่าวหาต่างๆเป็นการเริ่มต้นปลอมแปลงเอกสารนำเข้าสู่ราชอาณาจักรไทย ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวเสริมว่าส่วนใหญ่เป็นบริษัทเดียวกันแต่จะเพิ่มอีก5บริษัทซึ่งเป็นประเด็นใหม่ที่ทาง DSI ดำเนินคดีกับผู้ที่นำเข้าตู้คอนเทนเนอร์โดยเมื่อขยายผลตรวจสอบเราพบหลักฐานว่าสามารถดำเนินคดีได้220 คดีและเพิ่มอีก400 คดีและมีความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อภาคเกษตรไม่ต่ำกว่า 3,000 ถึง 4,000 ล้านบาทหรืออาจจะมีมูลค่าถึง 10,000 ล้านบาท ถามว่าคดีที่มีจำนวนเยอะแบบนี้จะต้องประสาน DSI ในการดำเนินคดีและมีการเชื่อมโยงกับคดีที่ DSI รับไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสระบุว่านายกเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญและอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบคดีนี้โดยตรงฝ่า3 เดือนที่ผ่านมาเราทำงานในเชิงรับกันมาโดยตลอดและกรมสอบสวนกลางจะเป็นเจ้าภาพหลักในการติดตามคดีนี้ทั้งหมดทั้งนี้ในอนาคตจะประสานไปให้ DSI มาช่วยรับผิดชอบถ้าเกี่ยวข้องกับคดีเก่าย้ำว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ไว้วางใจการทำงานของ DSI แต่เป็นการทำงานที่ต้องช่วยกันเพราะในหลายคดีที่ทำงานรวดเร็วแต่คดีที่สร้างความเสียหายต่อภาคเกษตร มีความจำเป็นที่จะต้องทำงานใกล้ชิดอย่างละเอียดโดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กรมสอบสวนคดีนะครับ ให้กรมสอบสวนดำเนินคดีแล้วด้านพันเอกนะครับระวิรักษ์ย้ำว่าเอกสารที่ตรวจเจอก่อนหน้านี้ DSI ได้ขอกับกรมประมงและกรมปศุสัตว์แต่เอกสารที่เปิดในวันนี้ต้องใช้ความชำนาญโดยเฉพาะไม่ใช่แค่กรมประมงแต่กรมปศุสัตว์ที่มีความเชี่ยวชาญแต่ต้องมานั่งหาสาเหตุร่วมกันถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญการตนขอตอบได้เลยว่าไม่ใช่เอกสารที่จะตรวจพบความผิดปกติได้ง่ายๆทั้งนี้คดีกว่า200คดีหากมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องร้อยเอกธรรมนัสก็ได้มอบหมายนโยบายกับอธิบดีกรมประมงอธิบดีกรมปศุสัตว์ให้สามารถดำเนินคดีได้เลยถ้ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับไหนที่ก็ตามเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งตอนนี้ได้ตั้งคณะกรรมการไต่สวนสอบสวนเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้ว ส่วนคดีนี้จะมีต่อหรือไม่นั้นร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าเราทำงานตามหน้าที่เพื่อตอบสังคมว่ากำลังทำอะไรอยู่แม้จะเจออุปสรรคแต่นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้นะครับเดินหน้าเต็มที่ตนไม่ต้องการที่จะพูดคำว่าโค่นแต่ต้องการทำลายวงจรอุบาทนี้ให้ได้และหากพบว่าบริษัทนำเข้าตู้คอนเทนเนอร์เกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีเช่นกันนะครับก็อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ออกมาก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ถ้านะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ปราบเรื่องนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากก็ขอให้ท่านทำจริงๆทำจังๆเราจะติดตามเรื่องนี้นะครับประชาชนทุกคนจะติดตามเรื่องนี้และก็ดูความคืบหน้าว่าเรื่องนี้จะไปถึงไหนมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ